สวัสดีครับวันนี้นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ แมปผีตำไม่ผี ตำรวจพุงย้วยนะครับ พุงย้วยนะ ไปเริ่มกันเลยครับ อันนี้ off แล้วกันเอา easy นะครับ ของง่ายๆก่อนแล้วกันไม่เคยเล่นนะครับ อาจจะเคยแหละแต่ว่าไม่เคยผ่านนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ว่าเราจะเล่นผ่านไหมนะ ไปกัน อะไรอ่ะ อ๋อลูกศรเขาชี้ไปทางนี้ครับ ก็ไปเลยครับ เปิดมีกดเปิดไปเลย แป๊บนึงนะครับ โอเคครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ ตรงนี้ แล้วก็ให้ข้างล่างนี่โอ้สูงนะเนี่ย แป๊บผมจะกระโดดไปเลยนี่หนึ่งอืมโอเคครับ เราทำการกระโดดมาสำเร็จแล้วแล้วเราก็จะไปต่อครับที่ ด่านต่อไป โอ้ เดี๋ยวนะอันนี้มันจะไม่ตัวขาดนะครับ นี่มันตายแบบนี้เลยแต่มันไม่ตัวขาดนะ มันไม่ตัวขาด ก็ไปกันต่อครับ จึ๊บโอเค กระโดดเข้ามาทางนี้เลยครับ ผมจะถ้าเอ้ย เขาส่งลงมาตรงนี้ทำไมอ่ะ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็บอกได้นะครับเพราะตอนนี้ช่องผมแบบยังไม่มีคนดูเลย โอ้ เขาไล่ตามเราแล้วเฮ้ยกดครับ โอ้ยโดนจับเลย เอาใหม่ครับ เออเราเปิดไว้แล้วไม่ต้องไอ้นั่นก็ได้มารอบนี้ผมไม่โดนจับแน่นอน ไปครับ ขึ้นไปเลย ขึ้นไปแล้วก็วิ่งวิ่ง เอ้ยอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจับผมเออ รอดนั้นรอดรอดรอด เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาล่วงเฉย ขอเหยียบหน่อยนะเพื่อน เออเอาเพื่อนล่วงครับ และเกิดผมไม่ล่วง นี่โอ้โหทีเชิ้ตไทยครับหลังจากที่ทำไปเมื่อวาน โอเคครับ มาต่อเลยครับ วิ่งไปผมจะวิ่งไป โอเคครับ จุดตรงนี้ครับ โดดลงไปเลย โอ้โห โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเปิดไปทีละห้องครับ ห้องแรก ยังไม่มีอะไรครับ ห้องสอง ควันสีเขียว รู้เลยใช่ไหม ห้องสามเอ้ย แล้วห้องสี่อะ ห้องสี่ธรรมดาครับ อือหือ มา กระโดดลงมาได้แล้ว พบกับ อือหือ พบกับโถส้วมที่แตก อ้าว โอ้โห ตายเลย เอาใหม่ครับ แล้วพวกคนนี้เขาไม่ขยับเลย กระโดดลง กระโดดไปเลย เอ้า กระโดดไม่ได้ อ่าไอคนนั้นเขาก็ไม่ขยับครับ ไม่สนครับ ไปครับ อุ้ย เกือบล่วง เกือบล่วง เออ ลอยมาได้ครับ ไปต่อ โอ้ย ชิวเฉียด ไปครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ติดตามได้นะครับ ไปแบบ Squid Game อี พี สองนะครับ พรุ่งนี้ครับ โอเคครับ ไปต่อ เอ้ยเอ้ย เอ้า เอ้า โอ้ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ ไปเลยครับ พรุ่งนี้ Squid Game อี พี สองนะครับ โอ้ มีนั่นล่วงครับ แล้วก็ไป อือหือ สะพานแตก โอเคครับ อือหือ กระโดดไปเลย ถ้าตกลงไปตาเออ ยังพูดไม่ทันจบเลยครับ เอาใหม่ครับ ไม่เป็นไรครับผม ไปตอนที่ด่าน อุ้ย เกือบล่วง เกือบล่วง ด่านต่อไปคือด่านอะไรอะ โอ้ รู้แล้ว โอเคครับ พอมาได้ ผมจะไม่เข้าร่องนี้นะ มาดูกันว่าผมจะทันไหม โอ้โห ไม่ทัน ไม่ทัน <laughs> ผมจะแบบ แบบไม่เข้าช่องนะครับ ผมจะวิ่งไปเลยนะ อ่ะ ลองครั้งที่สองครับ อันนี้เข้าช่องแรกก่อนแล้ว โอเค พอผ่านไปแล้วผมจะรีบวิ่งไปถึงตรงนู้นเลยเลยนะครับ นิดนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียว อุ๊ย ผมทัน <laughs> นี่ครับ ไม่ยาก ไป คือมีบันไดให้ขึ้นเลยครับ อะไรเนี่ย โอ้ เอาละ ให้เราวิ่งเข้ามาที่นี่เลยครับ อือหือ เอา เอา เอาเรื่อง เอาเรื่อง นี่ก็วิ่งไวเหลือเกิน เอา เอา มาครับ โอ้โห เขาจะวิ่งเข้า โอ้ เขาวิ่งเข้ามาไม่ได้หรอก โอเคครับ ไปครับผม ไปต่อที่ โอ้โห แล้วบันไดขาดด้วย โอ้โห ยากนะเนี่ย ไปกันต่อครับ มีลิฟต์ให้ขึ้นด้วย อือหือผมเพิ่งถึงด่านสิบเอ็ดแล้วมันมีถึงด่านที่เท่าไหร่ครับเนี่ย สิบเจ็ดยี่สิบห้าโอ้โห นานแน่ หรืออาจจะเยอะกว่านั้น อ่ะเอาลงเลย ขึ้น ถ้า โอ้ มาครับ อะไรอะ ขวาลงอาหาร ซ้ายคืออะไรอะอ่าเดี๋ยว ไปลงอาหารดีกว่าคุณดู เดี๋ยว โอ้ไปไม่ได้เขาต้องใส่คีย์การ์ด มันจะหาคีย์การ์ดจากไหนไม่ต้องหาหรอกครับมันไม่น่าจะมีหรอก รู้ว่ากินอันนี้แล้วไปฝั่งนู้นได้ไม่น่าได้นะ อ่ะ อะไรมันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นใช่ปะนะ กิน โอ้ยจริงด้วยจริงด้วยไปไปได้ไหม ไปไม่ได้ครับ งั้นเราจะ เฮ้ย เสียงอะไรอะ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมได้ยินเสียงอะเสียงมันคือเสียงอะไรอะ เอ้ยมีคนทำอาหาร อืม ไปครับ นี่เลยอ้าวล่วง ไปต่อครับ โอ้ยโอ้ยแหลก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 เออรอดแล้ว มันคล้ายๆเหมือนแพนนี่ไว้อะ อืมไปครับ มันครับมัน อือหืออือหือ และใครเคยคิดอยากที่จะกลับไปช่วยเพื่อนนะ นี่ อ่าแล้วก็ไปไม่ได้ครับบางอันนะ เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูครับ คอมเพล แบบนี้ เอาล่วงมันไม่เหมือนเมื่อวานเลยเมื่อวานผมทำได้เลยแต่ผมไม่ได้แคสนะครับ ลองไปไกลๆก่อนละกัน อ่ะน่าจะได้แล้วล่ะ โอ้ โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ใครใครเห็นเมื่อกี้เหมือนเหมือนผมจะไต่อ่ะมันจะไต่ได้อ่ะ ผมลองไปทำตรงนู้นดีกว่า ตรงนี้ไม่น่าจะทำได้ วิ่งไปเลยครับ Let's go โอ้โห ไปไป Let's go มาครับลองทำกันดูครับ เอ้ยไม่ได้ อืมสูงเกินไปปะ ไม่รู้ครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูอ่ะ อ่ะ ไต่สิไม่ไต่ด้วยที่เมื่อวานไต่ได้วันนี้ไต่ไม่ได้เป็นอะไรกันเนี่ย โอ้โห กว่าจะผ่านด่านนี้ไปได้รับรองครับ จะเล่นเพื่ออะไร ขอพูดคำเดียวจะเล่นเพื่ออะไร เออได้ไต่ได้ไหม ไต่ไม่ได้สไปเดอร์แมนไม่กำเนิด เอาใหม่ครับ โอ้โห มันถ่ายไม่ได้อะนี่ผมจะเล่นดีๆนะอ่ะรอบนี้มันไม่แหลกแล้วครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู ว่ามันจะทำได้ไหม ทำตรงนู้นดีกว่า ตรงนี้ไม่น่าจะปลอดภัยอะไร ไม่น่าจะปลอดปลอดภัยนะครับ อ่ะ อุ้ยอุ้ย แล้วเฮ้ยได้คุณดู ทำได้ มาครับ จะได้แล้ว โอ้โหเรือ เสียงเรือน่าเกลียดเกิน ไปครับ ไปที่ด่านต่อไป เป็นด่านอะไรกันแน่ โอเค เปิดประตูไปเลยครับ พบกับ อะไรให้กดอะไรอ่ะ เอ้าบันไดหายอ๋อให้หยิบได้ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเอาออกจากประตู โอ้ออกยากนะเนี่ย บันไดโคตรใหญ่อะโอเคครับถ้าเราเอาลงไปในห้องนี้ล่ะ โอ้โห เราจะเอาบันไดไปทิ้งกันคนดู เราจะเอาบันไดไปทิ้ง เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย ทำสำเร็จแล้วครับ เราเอาบันไดไปทิ้งสำเร็จเลย ไหนลองใหม่ดิ เออเรียกบันไดมา เอาไปทิ้งอีกสักรอบหนึ่ง อือหือ ไปครับดรอปไปเลย อืมไปไปต่อ อือหือ โดดไปเลย เออหือผมจะลงลองไปดูเฮ้ย โอ้โหนึกว่าจะไม่ตาย อือหือ เพื่ออะไรเนี่ย เอาบันไดมาทิ้งเนี่ย อืม โอ้บักเลย เอาใหม่เอาใหม่ ไป เอาเฮ้ย บันไดหายไปเอาใหม่เอาใหม่ เอาสักเกมไปหมดแล้วไปครับ ต่อครับ โอ้โห ขอให้วางตรงนี้ก็ อันนี้คีย์การ์ดลงอาหารอีกปะหรืออะไรไปครับเปิดเปิด เปิดไม่ได้ก็ ต้องให้ระยะเฮ้ยระยะนี้ได้ปะ เปิดเลยได้ เราต้องต้องทำให้มันถึงไปถึงบันไดตรงนู้นนะครับ โอเคเอาใหม่ วางครับ โอ้ แบบนี้แหละตรงครับ ตรง เออ โดดขึ้นได้แล้วครับ แหมเมื่อกี้ก็เอาบันไดไปทิ้ง ไม่ต้องใช้เลยมั้ง ต่อไปครับ อือหือ โอ้โห เอา โอเค รู้แล้ว ผมต้องใช้ เออ ต้องใช้กระโดดในการช่วยครับ แต่อาจ ด่านนี้อาจจะผ่านยากหน่อยนะ เออ มาครับ โอ โอเค โอเคครับ มาได้แล้วครับ ก็ไปกันที่ข้างหน้าเลยครับ แบบนี้ โอ้ โอเค ได้อยู่ เออ ตรงนี้กระโดดไม่ได้ ไปต่อตามทางครับผม แค่มาทำอะไรตรงแถวนี้ โอ้ เกือบล่วง เกือบล่วง ไม่ล่วงง่ายๆหรอกผมอะ โอเค โอ้โห มีฟองอากาศด้วย มีฟองอากาศด้วย ปิดแล้วเลย เอ้ย ปิดแล้วมันก็ยังทำได้อะ โอเค รู้แล้ว มันต้องอันนี้ครับผม ปิดได้แน่นอน อันนี้ อันนี้ถ้าทำได้แล้วคือปิดพัดลมใช่ไหม มันก็ไม่ได้ปิดพัดลมนี่หว่า พัดลมก็ยังเปิดอยู่ อ๋อ มันปิดไอ้นั่น เปิดสิเพื่อน อ้าว อยู่ดีทะลุเฉยเลย ไปครับ กระโดดมา แถวนี้ สวยงาม ไปครับที่ด่านต่อไปครับ โอ้โห วิ่งมา ตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้ครับ ไป สวย โอเคครับ แล้วก็ไปกันต่อ อะไรเนี่ย โอ้ โอเคครับ ให้ ให้เรากระโดดตามจังหวะของมันเลย เอ้ย เกือบร่วง อืม เหมือนสวนสนุกอะ สวนสนุกแฮปปี้แลนด์ ฮาวเบอร์แลนด์ ดรีมเวิลด์ ไปไหนกันตอนไหนแล้วครับ โอ้โห ตอนแรกที่ผมดูมันด่านที่สิบเอ็ดใช่ไหม ตอนนี้มันถึงด่านที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย มันมีถึงด่านที่เท่าไหร่อ่ะ ใครเคยเล่นบอกผมได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน ผมมาถึงด่านที่สิบเจ็ดแล้วผมนำเขาอยู่เยอะสุดครับ โอเคครับ โทษทีนะครับ หูฟังผมหลุดอะ โอเคครับ ใส่หูฟังสำเร็จแล้วครับ เมื่อกี้หูฟังมันหลุดไปกระทันหันนะครับ กลางทางเลย ไปต่อครับ โอ้ โอเค สวย อืม ผมจะผ่านไปได้ไหม โอ้ สวยงาม สำเร็จครับ แล้วก็อะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทางนี้ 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 โอ้ ไม่ได้ อืม เออ ลงท่อมาครับ ทำไมทางมันซับซ้อนจัง เฮ้ย เฮ้ย เราตกมาที่โรงอาหาร เอ้ย นี่ไง อ๋อ จะแอบก่อนนะครับ เฮ้ย เฮ้ย มันมีปืน มันมีปืน แอบก่อน แอบก่อน ยังจะตดอยู่อีก โอ้โหย ไปก่อนครับ อือหือ เขาวิ่งมาทางนี้แล้ว ผมจะไปยังไงครับเนี่ย โอเคครับ คงต้องรอมาที่เสาครับ เขาจะติดเสาหรือเปล่า มา ติด เพื่อน นายต้องติดเสา เออ นายปามาเหอะ ยังไงนายติดเสาแล้วล่ะ มา แน่จริงนายวิ่งตามมา ตอนนี้เขาติดเสาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเอา รีบวิ่งไปเอาปืนครับ โอเค เสร็จผม โอ้ยโอ้ยโอ้ย เขาจะตีผมแล้ว เขาจะตีผมได้ นั่นไงตีแล้ว อืม ล่อมาที่เสาครับ เออ เขาไม่ติดว่ะ อ่ะ ติดแน่ ติดแน่ เอาดิ ผมยิงอ่ะ เอ้ย เขาจะหลุดออกมาได้ไหมเนี่ย ไม่รู้ ผมล่อเขามาตรงเสาแล้วผมก็ยิงอ่ะ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันก็ได้นะครับ โอ้ ง่ายๆ ล่อมาที่เสาแล้วชนะเลยนะครับ เออ ก็ดีนะเนี่ย แล้วอะไรอะ มันเป็นทางอะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้ย เวียนหัวตาย อือหือ แล้วเราก็มาถึงด่านนี้แล้วครับ แล้วก็จะขึ้นไปบันไดนี้เลย ขึ้นมาเสร็จแล้ว มีประตู เปิดประตูเลยครับ อะไรครับเนี่ย โอ้โห ขึ้นอย่างไว อย่าห้ามโดนเลเซอร์ใช่ไหม ไม่โดน โอเคครับ อือหื แบบ โคตรหวาดเสียวโอ้โหอย่างกับไอรอนแมน อือหือ แบบมันยากนะเนี่ยด่านนี้มันยากมากมันยากมากมันยากอือหือ เอาแล้วช่องหายไปไหนอะโอ้ยมันอยู่ฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนู้น เออ แล้วกระโดดลงไปอะ โอ้โหสนุก ไม่ต้องทำอะไรเลย วันวัน โอเคครับ แล้วเราก็มาถึงด่าน อะไรครับเนี่ยเขาให้ลูกศรไปขึ้นไปทางนี้ครับ วิ่งมา อ่ะ ให้วางใช่ไหมเป็นทางเดินโอเคครับ สามารถใช้ได้ต่อเนื่อง อ่ะ นี่ตอนที่คุณถึงแล้ว ทิ้งซะเลย อะไรครับเนี่ย เฮ้ยแล้วผมจะหนียังไงอ๋อมีปืนให้สู้ใช่ไหม ยิงยิงเข้าไปเลยคิดว่ากลัวนักหรอ ชิวๆครับดูนิ่งๆเฮ้ยแต่นี่มันตัวใหญ่ แล้วดูเลือดเขาเพิ่งลดแล้วดูเฮ้ยตอนนี้เลือดเขาเท่ากับสิบเลย แต่เขาตัวใหญ่เขาเขามีปืน โอ้โหเขาเริ่มจู่โจมเรา จู่โจมกลับไปเลยครับจู่โจมไปเลย เขาอะ จู่โจมเขาก่อน ปึ๊บ เออ ทำทำแล้วครับ อุ้ยตอนนี้เลือดเลือดเขา ไง ตายเฮ้ยเฮ้ยเขายิงเขายิงเขายิง โอ้ยยิงไม่โดนเราต้องยิงปืนให้ถึง เราต้องยิงไปที่แขนข้างขวาของเขา เออเขาจะยิงเราแล้วเขาจะโดนเราแล้ว ยิงผมโดนแน่ๆเลยเฮ้ยไม่โดน จะยิงลบ ตอนนี้ครับเลือดผมกับเลือดเขาแตกต่างกันนิดเดียว เออตอนนี้เขาเหลือเลือดน้อยกว่าผมแล้วครับแต่ปืนเขาแรงกว่าเรา เพราะฉะนั้นต้องรักษาระยะครับ ชนะเออ สำเร็จ อือหือ โอ้โห จะลองยิง ยิงรถซะเลย พกปืนกลับบ้าน ไปครับ โอ้โห เราก็ผ่านมาได้แล้วนะครับ อือหือ กับการหนีคุณตำรวจนะครับ พุงย้วยนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังขับรถมาครับ โอ้โห ไปครับ เขาให้เดินเราเดินทางไปถึงไหนอะ มันมีลูกศรครับ เราตามลูกศรไปดีกว่า อือหือมีทางให้ขึ้นไปด้วย โอเคครับ กระโดดขึ้นมาเลย อือหือ แล้วโอ้โหครับ ชิวๆอ่ะ โคตรชิวได้โคตรชิว ไป แล้วเราก็พบกับ พับกบพบกับ คุณตำรวจหัวไซเรน อะไรครับเนี่ย ไหน อ้าวเฮ้ย ทำไมผมกลายเป็นตำรวจอะ เหมือนไหม ไม่เหมือนนะคอผมยาวกว่าเขาอีก โอ้โห อยู่ดีกลายเป็นตำรวจ อือหือ โอ้โห ตำรวจวิ่งโคตรไว อือหือ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดติดตามนะครับ แล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ